สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดขู่สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซลาสวรรค์เด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆคือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาไป รีวิวบ่อปลานิลมาเรียบร้อยเฮาก็ ซื้อปลานิลหรือว่าตั้งคนให้พร้อมแหละเนาะเพราะว่าปลานิลก็ได้มาสามโตเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็คิดในราคาเศร้ากว่าพัน ก็ถือว่าถูกอยู่เนาะสำเพิ่นให้ฟรีแหละว่าง่ายก็ได้เนาะก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยกับเก่าเนาะบัดนี้เฮาก็สิพาทำการนั่นเฮ็ดอัน ปลาเผาพี่น้องปลานิลเผาสู่น้องๆเพิ่นกินเนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพุ่นแหละขึ้นไปเผาปลานิลนำกันเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าปลานิลน้อง เนื้อมันสิแซ่บหวานบ่ไปเบิ่งไปชมกันเลย เป็นปลานิลที่เฮา ไปเบิ่งน้องคนมาแล้วก็ได้ซื้อมาแหละเนาะพี่น้อง ที่จริงในตลาดหาชำนี่ก็แพงแล้วได้นี่แต่นี่เบิดนี่เพิ่นให้เช่าสี่พันเพิ่นว่าเนาะ แต่บิดเพิ่นว่าสิให้ฟรีเนาะพี่น้อง ก็ขอให้เจ้าของน้องนี่รวยๆกว่าเก่าเนาะเฮาก็สิมาทำการ เผาบัดนี้เนาะพี่น้องเผาตัวเดียวก็สิพอแล้วแหละที่เหลือก็สิเก็บเข้าตู้ไว้เฮ็ดกินมื้อหน้าเนาะ อันนี้ก็เป็นแจ่วส้มที่เฮาจะเฮ็ดกินกับ ปลานิลย่างเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ย่างดอก เดี๋ยวสิตำแจ่วไว้ก่อน อันนี้ก็บ่ได้ใส่หยังนอกแจ่วก็ได้ มะพริกแดง กระเทียม รากผักชี จะหน่อยก็มีแต่สิใส่อันมะนาว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ชูรสนิดหน่อย เดี๋ยวขอตำเราก็ตำแจ่วแล้วไปทีบร้อยเนาะพี่น้อง จะหน่อยอย่างสิเอามะนาวใส่อีกเนาะ แจ่วเขาก็ได้แจ่วเปรี้ยวๆแล้วได้นี่ แล้วก็ใส่ ใบผักหอมป้อมหรือว่า ฝักซีเนาะวันนี้เราก็สิไปย่างปลาพี่น้องปลาเขาก็หยัดเครื่องแล้วไปถีบร้อยเนาะพี่น้องเขาก็จะมา อบเกลือมันก่อน แต่เฮิงเราบริกินปลาเผาเนี่ย ปลานิลเผา ด้านนี้ อบละลาย ก็จะแบบปาดขึ้นแล้วนี่ ให้มันเค็มทางนอกมันนี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เราอันเอาเกลือทาแล้วเนาะพี่น้องเขาก็มาย่างเนาะตัวหนึ่งก็พอกินเลยพอมีจะคนน้องแพรวน้องแพนบ่าวลาวหอยสะพอน หาคนหนึ่งเนาะส่วนบ่าวจอนเพิ่นก็เมื่อหาอยู่หากินอยู่บ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง เขาก็จะย่างไปเลยเลยเขาบ่ต้องใส่ไผ่แห้งเนาะถ้าไผ่แห้งแล้วมันจะ มันจะไหม้ก่อนสุก เขาก็ค่อยใจเย็นๆไป โอ้ย นี่เขาก็เผาปลานิลมา กำลังเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแห้งแล้วแห้มจะว่าแห้งจะดอก เริ่มแห้มแล้วเนาะ ปลานิลกับน้ำมันก็หลายหลายไม่ได้เอาออกแล้วน้ำมันเอาแต่บีมันออก เสียดายเอาไว้ให้มากิน น้ำมันมัน เวลามันสุกแล้วให้มากินนะพี่น้อง มันก็จะเผาไปเรื่อยๆเนาะ ไฟอ่อนๆให้มันแห้มๆ ตอนนี้เขาก็กลับด้านไปด้านหนึ่งเลยเนาะพี่น้อง ปลานิลเขาก็เริ่มจี คือปลานิลเผาเขาทุกที่แล้ว เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเลยไม่ได้กินตาหึงเลยเนื้อมันคือสีแน่นๆเนาะ เห็ดลาบสดก็แซ่บอยู่เด้อ การเผานี่ก็คิดว่าประมาณสามสิบกว่านาทีพอแล้วกว่าจะสุกนี่เนาะเพอมันโตใหญ่ อีกอย่างนี่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเตาเขามันน้อยแล้วเขาสิย่างทั้งหัวก่อนแล้วจังไปทั้งหางมัน ตอนนี้ปลาเผาเขาก็กำลังใกล้จะสุกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกำลังอะไรอีกจักหน่อยนี่เหลือแต่แถวนี่แหละแถววังมันมันมันนี่ แถวหัวมันน่าจะสุกแล้วเหลือแต่แถวหางมันมานี่เนาะ อีบุดนมันดำซื่อๆเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางในมันขาวอยู่เนาะ เพราะว่าเกล็ดมันหาเขาโอบเกลือมันเลยดำเพราะเมื่อกี้เอาถ่านใส่ ใกล้จะได้กินแล้ว นี่ปลานิลเผาเขาก็แล้วเป็นฉีบร้อยพี่น้องเนาะ อือเอามันเปลือกไผ่ไหมออกก่อน อืม ปลาเนื้อมัน จะกินขนาดเลย
โอ้
พี่น้องเนื้อ
นี่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
อืมอืม
นี่ ว้าวแซ่บ มาเด้อกินนำกัน
หอมกุ้มกุ้ม ตัวใหญ่มาเลยเลยได้อพี่น้องเอ้ย มาได้เวลาลงมือเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันปลานิลเผาแซ่บแซ่บเลยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้เขายังไม่ได้กินเนาะเขาแบะออกมาให้มันเย็นเนาะ น้ำจิ้มตำเองแล้วก็มีข้าวปุ้นมีผักซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินข้าวแรงนำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะ ข้าวแรงก็มีอยู่ปิ้งไก่และปิ้งไก่แต่เช้าพวก แล้วก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
สบายดี
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อ
มีพี่น้องหลายคนก็ถามหาสะแพนคือบ่เห็นคอยเห็นเวลากินข้าวเนาะตรงเวลาอาบน้ำเสือพี่
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นจะอาบน้ำก่อน
น้อง กินน้ำหลังคันคันผลบ่อาบน้ำคันกินข้าวบ่แล้ว <laughs> อาบก่อน
โอ้
กระตุกน้อยพักกันเหี่ย
คือบ่เอาบ่วงมา
เอากล้ามมาครับ น้อง
เด้ใส่อาหารแล้วมัน
อืมเอา
ใส่คนละจานหรอกเนาะ
อืม
อ้าว
จิ้มเบิ่งว่าน้ำจิ้มนี่
ยังแล้วซีม
ฮึม
น้ำจิ้มจบก็ชอบมาก เห็นเห็นอะไร
เมื่อวานนี่ ไปมึนพี่น้อง เมื่อวันก่อนเห็นโทรศัพท์หลอกหน้าจอเอาไปแก้ท่านได้มาเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงคลิปแล้วก็เมื่อวานนี่ก็ไปปีนต้นไม้ก็ตกต้นไม้พาไปฉีดยาโอ้ยว่ะ
มีแต่เรื่องอะ
พี่จะเลือกว่ะนางแพรว
ไปหาหมอจนคำๆเมื่อวาน
อืม ตกปตกยามแรงเนาะไปหาหมอจนว่ากูแล เกือบทุ่มนึง งานมันฮักบ่แพรว
งานฮะ
เป๊ะด้วย
อยู่น้ำหมดตกสูง
อืมยกสูงเลยอ๋อ
ตกมาไม่เสียบมันอันตราย
แขนขาบ่หัก
หมูกะ ปิ้งแต่เช้าเลย
ยังเจ็บอยู่อ่ะ
ยังเจ็บอยู่นี่ตะเบิกนี่ น่ะ
อืม
คำบฉีดยานี่โอ้ย
ก็เจ็บนะ
เช้ามันก็เจ้าว่าฮาเป็นโลอยากโคกะเกะ
เดี๋ยวหลังบ่
อืม
ใครว่ามันทำไม
ก็จะแบบอืมแท้มันเป็นโรคนะ
พวกปวดหลังบ่เขาจะว่าบ่
ย่างมาฮอดบ้านหัวย่างอะ
อืม
เมื่อนี่กะ
แหละไปกินไข่น้ำอ้าวห
เก่ง
เพิ่นเลิกิโรงเรียนเที่ยงเนาะพี่น้องเลิกโรงเรียนเที่ยงกะ
วข้าวเหรอ
เที่ยงในบนนั้นเนาะเหรอ
พอไปหับ
ยังเราเก่งมั้ง
เพิ่นก็ย่างมาฮอดบ้านให้ย่างกึก
โอ้เก่งเลยเนาะอย่างมา
กินข้าวบ่
ดุอย่างนี้ได้แม่
ห้าโลพุ่นนะ
หิวข้าว
ห้ากิโลมาฮอดบ้านแปดกิโลไปแล้ว
อืม
แปดโล
หิวข้าวเนี่ยไอ้เพ่นจำเจียวบางทีก็จำพากันยากข้าวแห้งๆก็พากันกิน
มันแซ่บ
ต้องพ่อฟังว่าเก็บมัน กินหลายคนบ่
อืม อืม
กินหลายคนมันแซ่บด้วย
ย่างมาจากคน
แปะคุณ
ย่างมาท่องเที่ยวแปดคนแปดกิโลพี่น้อง
เพื่อน
เพราะว่าเพิ่นเลิกตอนเที่ยงเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนตัวแรงเนาะ
เข้า
เบิ้งเจียวนี่ เฮ็ด กินแบบสู้ซ่าได้เลย ละลายรส ต้องให้มันเลือ ขันเวลามันเลืออืดเช้าหลังบ่อยากได้นี่
เนื้อก็แซ่บมั้ง
เออ
แซ่บบ่
เย็นแล้วก็บ่พัก
เนื้อปลา
อืม
แซ่บ
มีผักหลายๆอย่างคักนะ
อืม
นี่หนาค่ะ
อืม
อือหือ
เข้าห้องท้องน้ำเลิกๆอยู่
กินอยู่กับบนมือห้องอ่ะ
อืม
เลือกกินข้าวเที่ยงนะเหรอ
ไป
เมาเหรอ
กินอยู่
กินค่ะ
เนี่ยนะ
กินหน่อย ทางให้เด็กดูดีๆเออกิน
ดูดีดีดีใจแล้วฮะ
คือพากันยังท้องจ้ะพอพากัน
ได้กิน จักยังไงสงสัยกินน้ำผสมกัน
พากันกินข้าว
ก้าวจุดไพ่ทั้งยาว
อืม
จุใจเลย
ใส่เป็ดๆลดเลยเนี่ยต้อง เหงารถ ให้เรากินข้าวบ่
อืมกินกินข้าว
ไม่รู้ข้าว
บอกแล้วบางแรงทุกคนกินข้าว
อืมกินข้าวกับสี่โมง
บางสองสามโมง
อืมมาก็เปิดหากินเลยไม่ยังกินของคนที่เขาเปิดอันนี้เลยกินอันนี้
อืม
ที่บางคำ
เพื่อนอะไร
เออ มามา
อืมเนื้อมันลายดี
นึกว่าทุกคนนั่งไทยมาอยู่หันดอก
อืม ไม่ได้มีคนอยู่เที่ยง
ที่เห็นสาวน่ะบอกมาว่า ซุมกระเจ้าอยู่หันเด้อว่ะ เช้าเมื่อวานนี่เด้
เออ อีหนิงฮะ
อืม
ไปยืนนานเลยจ้ะ
ลูกภายนอกหนึ่ง
อ้อมเลย
อะไร
อืม อ้อมอ้อมเลยอ้อม
น้องสาวอ้อ
มากินแห้งก็ตั้งดำเบอร์เบอร์กินกินกิน
ไอ้คนเหรอ แซ่บด้วยบ่
กาแฟมันเลย
ย่างเออมา
กินแมงดา
ไปไปมีเจ้า
อืม ได้มาเลย หนุ่มกินข้าวข้าวเต็มข้าวแห้งกับม้วนก็กิน
เดี๋ยวจะกินแมงดาบ่
อืม
อืม
ชื่อโรงเรียนบ่
จังมือไปซื้อแมงดามาตำแจ่วกินค่ะ
อืมใส่เห็ดเนาะ
อืม
ที่ไรมีหักเครื่องฮะเจ้ามันดาบ่
ข้าวโพด
เห็ดดอกอีกหนึ่งก็ได้เหรอ
เฮ็ดอันนั้นก็ได้เฮ็ดซื่อๆอันนั้น
คือว่า ลำบากกันกินตำถุงสามจานคือ
ไผ่
อืม
ก็เลยแบ่งมันกันออก มีหกคน สามจาน
เขาให้กินบ่
บอกอีกว่ะอ่า
ไปบุย
ฟ้าก็ตกลงงาม
มึงกูคนบ่ได้อิ่ม เอาก็บ่ได้อิ่ม
หกคนตำหุงสามจาน
กินหลายคนมาแซ่บติ
อืม
มาชุด
อืม
มาตอนที่ฮอดอะไรแหละ หิวข้าวได้ไหมยังกินบ่
ยืนจุ่มมาเที่ยงที่เขาแล้วนะ
อืมกินข้าว ยัน
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็ อิ่มแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องวันนี้ก็เมี่ยงปลาเผาแซ่บๆเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดจุกูทุกคนนั่นแหละที่ติดตามรับชมรับให้กำลังใจเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี
สบายดีพี่
สบายดี
พี่น้อง
พี่น้อง
น้อง